คนราศีมีนค่ะ ฟังนะคะ คุณจะได้อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ อะไรที่ใหม่จะดีขึ้นสำหรับคนราศีมีนฟันธงค่ะ คนราศีมีนนะคะ คุณลองมองอะไรใหม่ๆ ซื้ออะไรใหม่ๆให้กับชีวิต ทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ หรือคบเพื่อนใหม่ๆ เพิ่มอะไรก็ตามที่เพิ่มในชีวิตคุณที่เป็นของใหม่ๆนะคะ ตุ้มหูใหม่ รถใหม่ บ้านใหม่ เพื่อนใหม่ ธุรกิจใหม่ อะไรก็ได้ค่ะที่ใหม่ๆ นะคะ ของเก่ายังคงทำเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือของใหม่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ชีวิตคุณมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะ อะไรก็ได้ ชีวิตคุณจะพลิกพลิกพลิกแบบ แต่มันจะพลิกไปในมันต้องของใหม่อะค่ะ เข้าใจนะ นั่นแสดงว่าคนราศีมีนนะคะ จะต้องเอาพลังงานความใหม่อะค่ะ พลังงานความแบบมาช่วยนะคะ อย่างเช่น ไม่เคยขายออนไลน์ก็ต้องขาย ไม่เคยเป็นนายหน้าขายที่ดินก็ไปลองไปทำ ไม่เคยเรียน NLP ก็ลองเรียน อะไรก็ได้ที่มันเป็นของใหม่อะค่ะ ที่คุณคิดว่าฉันไม่เคย อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณจะปังมาก แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะคะ อะไรที่ไม่เคยได้ก็จะได้ เพราะของใหม่อะค่ะ มันจะไปเหมือนน้ำอะค่ะ เหมือนน้ำเก่าน้ำคลำอะค่ะ ถ้าคุณเติมน้ำใหม่ๆเข้าไป น้ำที่มันเป็นน้ำคลำ มันก็จะกลายเป็นน้ำที่เริ่มสะอาด สะอาด สะอาด สุดท้ายแล้วน้ำใหม่ที่คุณเพิ่มไปอ่ะ มันจะกลายเป็นอะไรคะ น้ำที่ใสสะอาดแบบ พร้อมรับทุกสิ่งอย่างนะคะจันละซีจันละซีคนราศีมีน เพราะฉะนั้นนะคะคบคนใหม่ๆ ใครยังไม่เคยคบครูก็มาคบครูซะนะคะ ชีวิตคุณจะได้แบบว่ารุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ มาเป็นเพื่อนใหม่กับครู ครูช่วยคุณได้นะคะแม่หมอก็จะตบเข้าตัวเองแบบนี้นะคะ